สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเอ่อ A J N D O A นะครับก็จะมารีวิวเซิร์ฟ C F O นะครับก่อนอื่นเราก็จะพามาดูหน้าเว็บก่อนเลยครับนี่ส่วนนี้ก็คือหน้าตาของเว็บนะครับ นี่มีเพลงให้ฟังด้วย ลองฟังดูนะครับ สวัสดีก็คือเนี่ยนี่ต่อไปแล้วก็ จะพาไปดูเว็บก่อนนะครับส่วนนี้คือตารางการ donate นะครับ วี ไอ พี นะครับนี่เป็นไง นี่ส่วนนี้ก็คือตัวเกมนะครับ นี่เป็นไง ส่วนนี้ก็คือลิงก์ตัวเกมนะครับถ้าดาวน์โหลดนี่ครับจะเอาครับนี่เป็นไง เออไปนึงนะครับ อะไรวะมองไม่เห็น นี่ครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดนะครับเราก็ต้องดาวน์ดาวน์โหลดปุ๊บ ของผมดาวน์โหลดแล้วผมมีอยู่แล้วนะครับเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับโอวออย่างนี้นะครับ นี่ เราก็วิธีการเล่นนะครับก็เอออันนั้นนะครับขอปิดตัวเกมแตกไฟล์นะครับนี่แตกไฟล์ครับ รอก่อน นี่ครับถ้าทุกคนมีก็เขียนไว้เลยนะครับใน add data นะครับ นี่ส่วนนี้ก็คือรูปร่างหน้าตา add data ของนี่ครับ เป็น O นี่ครับนี่คือรูปร่างหน้าตา add data นะครับ ใส่ปุ๊บนะครับ อะไรวะมาหนึ่งนะครับ ขอใส่ไว้ก่อน รู้สึกจะใส่ไม่ติดนะครับนี่ใส่ติดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่พอเราจะเริ่มเกมปุ๊บมันก็เขียนว่ากรุณาใส่ชื่อนะครับเราก็ใส่ชื่อที่เราต้องการเลยนะครับใส่ไปเลยครับ จะเอาเป็นเอิร์ธกันแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เข้าที่เซิร์ฟนะครับใน นี่ถ้าคุณต้องการสมัครก็เขียนไปเลยครับทับ R E G I S T R นะครับ และตามด้วย pass นะครับวันนี้ผมไม่เล่นหรอกเอาเป็นหนึ่งสองสามก็แล้วกัน นี่ครับเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าคนที่มาเล่นใหม่นี่ก็ต้องได้ตังค์นะครับ ทั้งหมดก็โอ้ประมาณสัก สามได้หนึ่งแสนนะครับ ส่วนนี้คือรูปร่างของฟรีนะครับในของฟรีครับ แป๊บนึงครับ ลองวาร์ปไปที่นี่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง F A U L T เอาวาร์ปไม่ติดนะครับ ต่อไปก็จะพาไปสู่ร่วมวาร์ปอ้าวไปไม่ได้ครับชิบหาย หนึ่งไปข้างล่างกันแล้วกันนะครับ โอ้ยจุก นี่ก็คือ shop นะครับ shop เข้าไม่ได้ นี่ก็คือ shop นะครับ ในรูปร่างนี่ไอ้โปรเทคกันไหนวะ มินก็ชื่อแอดมินพีทนะครับแอดมินพีทกับแอดมินเตนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าใครมีอะไรที่อยากติดต่อกับแอดมินได้ก็ติดต่อทางสกายได้นะครับเนี่ย ส่วนนี้ก็คือรูปร่างสกายของแอดมินนะครับนี่ อาร์ โอ นี่ครับ อ๋อมา โอ้ครับวันนึงนะครับ ต่อไปเราก็เดี๋ยวพาเออไปดูนะครับ
ตรงนี้แหละ แม่มึงจะทำรายการฮะ
ไม่ไม่ให้ตังกู นี่ครับส่วนนี้ก็คือ shop นะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นรูปปั้นนะครับหุ่นยนต์นะครับ
ทำไมวะ จะไปฆ่ามัน
ที่ผมเพิ่งสร้างนะครับ
ด่าว่าอะไร กูด่าอะไร
โถ่เอ้ย แม่งมาเล่นของกูอีก โอ้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอเออจบรายการไปแค่นี้นะครับถ้าใครอยากสนใจนี่ก็เข้ามาที่เว็บไซต์เราได้นะครับเราจะเก็บไว้ใต้ description หรือว่าโปรแกรมดาวน์โหลดนะครับ แม่ก็แฟนเพจกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการ รีวิวไปแค่นี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย